ด้านล่าง เซอร์ไพรส์
โอเคเอาล่างใช่ไหมพี่มา ระวังระวังระวังพี่เจ
มันไม่มาวะมันไม่มา
เอ้ย
ไม่พอไม่พออย่างแรงเลย
เอาดิ
มาแล้ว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 ยี่สิบละเอาดิ
โต
กูตาย
ตายกันหมดเลยเหรอ
คิดในใจนะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ย
หากคุณต้องการหาร้านเติมเกมคุณภาพที่ปลอดภัยมาก และมีโปรโมชั่นมากมาย ทั้ง LOL Wildrift หรือเกมออนไลน์ สามารถเข้ามาชมกันได้ที่ SV Shop เติมเกมที่เรารักไม่ว่าจะเป็น LOL Wildrift PC TFT LOR หรือแม้กระทั่ง Valorant สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิป ทักเพจหรือ Discord ได้เลย หากบอกว่ามาจากช่อง Edwin X จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับผม ร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องปลอดภัยมั่นใจได้ 100% เดี๋ยวก่อนนะ
ไปโดนแบน
เป็นอะไรดีเป็นอะไรดี
ผมก่อนนะ
แบนเคลนะ
แบนคิว
หมดตัวจะแบนแล้วใช่ไหม
<laughs>
แมวกับอาถอกอะน่ากลัว ในแรงอะสุดๆเลย
โอเคก็เหมือนเดิมครับตอนนี้เราอยู่กับ พี่เจนะจินวารุนะครับวันนี้ให้เกียรติมาเล่นกับเรานะแล้วก็ ยิเซล่าเหมือนเดิมของเรานะก็กด5ตึงๆนะวันนี้พี่เจมขายของเลยพี่เจมขายของเร็ว
ครับผมก็นั่นแหละครับผมไปติดตามช่องจินวารุนะถ้าเกิดอยากรู้ทุกอย่างวายลิสครับขอบคุณครับ
นี่ไงตอนนี้มีวาโลด้วยใช่ไหมรู้สึก
กูไม่ควร มีวาโลแต่ไม่ทำสักคอนเทนต์กูเลยจะเชื่อ
โว้ matchup น่าสนใจนะครับทวิตเตอร์เฟซเจอโยเนะนะเลนกลาง ส่วนเลน top นะเป็นลิงเจอคามิลโอ้แต่เลนล่างเป็น APC นะรัก APC
A few moments later.
โอ้ไม่ไหววะคือพี่พีชพี่จ๋า นี่ไง
โอ้ยชิไอ้ฮิตเดียวมันไม่พอมันแฟดมา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยตายกันหมด
ตายกันหมดเลย โอ้พี่พีท
โอ้ย
ระเบิดเถิดเทิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ต้นเกมมันก็ปล่อยเขาไปก่อน
ฆ่ามันฆ่ามัน
สวย
จะทำอะไรน้องผมทำน้องผมได้ทำผมครับผมครับ
ฆ่ามันฆ่ามัน
อะไร
เฮ้ยมันก็สู้ได้นี่หว่าทีมเราอะ
ไม่ได้ เออทีมเราเอาคืนแล้วเนี่ย
ซิชชำระแค้นไหม Revenge of the Sith
สีอะไรสีกุย
มีแต่เราเล่นมุกคนแก่คนเดียวอะคนอื่นเขาไม่เข้าใจอะพี่เจม
มีนตีครับ รู้สึกผิดเลยว่ะ ป่ามันคือตัวอะไรนะ โอ้โหรีเวนโอ้
ป่ารีเวนเฮ้ยระวังระวังระวัง
เอ้ย
โหไม่ได้เช็คเลย
พูดถึงมันก็มาเลย พูดถึงมันก็มาเลย
สวัสดีครับปุ่ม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 ตุ้ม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 
เฮ้ยมันไม่ตายตาย
ตายไม่ตายหรอกพี่บอกไว้ว่าให้ตายก็ต้องตาย
อย่าขึ้นบันไดได้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ผมต้องไปล็อกให้นะเมื่อกี้พี่พีตายนะเมื่อกี้ผมต้องไปล็อกให้
โอ้โห เอาเลยจุดไฟให้ละ
โอเคครับสวย
ด้านล่าง เซอร์ไพรส์
โอเคเอาล่างใช่ไหมพี่มา ระวังระวังระวังพี่พีเจ
มันไม่โดนวะมันไม่มา
เอ้ย
ไม่พอไม่พออย่างแรงเลย
เอาดิ
มาแล้ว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 ยี่สิบละเอาดิ
เ
กูตาย
ไอ้ตายกันหมดเลยเหรอ
คิดในใจนะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหรือเปล่า อุ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันพี่พีทฆ่ามัน
เฮ้ยได้มันเป็นช็อตแบบอยู่ดีๆมันจะได้มันก็ได้แบบอะไรวะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
what the hell dude
ไงมันเป็นจังหวะเกมไง ทุกอย่างมันคือการคำนวณใช่ไหมยิเซล่า
มันอยู่ที่การวางแผนช่วย
มันอยู่ที่การวางแผนบอกแล้วไง อ๋อวันนี้กด5นะทุกคนวันนี้กด5กด5ก็จะแบบว่าเฮฮาหน่อยมันมีคนคุยด้วยนั่นแหละ
มีแต่คนคุยแต่ไม่มีคนคบ
อุ้ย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 
เหมือนกันเลยครับพี่ชายผมก็โสดมาเป็นชาติแล้ว
มือน้องจับมือเราไปจับมือดีกว่าอย่างงี้
เออไอพวกคนไม่โสดออกจากแก๊งเราไป
ไม่นะอยู่ดีก็โดนทิ้งเฉยเลยว่ะทุกคนแชทผมโดนทิ้ง โดนเทกัน
บอกว่าช่องก็ช่องกู ไอ้กูออกจากช่องเฉยกูยังชอบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิวไหวชิว
รักมันมาทำอะไรตรงนี้วะ
จะไม่ไหวได้ไงป่ามันดูป่วยๆนะ
ป่าอีกฝั่งใช่ไหม หรือป่าเรา
เออ
มึงต้องบอกว่าป่าเราดิมึงต้องบอกกับกูนี่แหละป่วยบอกอย่างเงี้ยมึงต้องเล่นมุกอย่างงี้ซะละ
เอ้ย ป่วยครับป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ป่วยเป็นโรคเกย์รักษาไม่ได้
เป็นเดี๋ยวก่อน เลนล่าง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 กูโซนให้เดี๋ยวกูโซนให้
โอเคไปข้างบนเลยก็ได้นะ
สามตัวนะเรียนล่างอ่ะโอ้สลับเลยเหรอไม่ไหว
โอเค
ตัว
ล็อก โอเค
ไปละ
โซนพี่โซนโซนโซนแค่โซนพอแค่โซนพอเดี๋ยวเราต้องเอามังกร
ที่หลอกมัน
โอเคโอเคเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว เอ้ย
ตายแน่
ฮุก สวย
ไม่ทัน
น่าจะไม่ทันพี่เจมเสียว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 
ได้เลย ไป อีโอ
อีคืออีไต้
ไอ
อีไตอีไต อย่า
บอกพี่จะตายตัวเองจะตายก่อน
ไม่ไรพี่ผมจะรับ damage แทนพี่เอง
สวัสดีครับผม
ผมจะรับ damage แทนพี่เอง
ลิงลิงลิงครับ
ลิง
ล็อก สวยงามมาก คุณโจ้
ฮุกนี่ไงเข้าไป
ตาย กูไม่ไป
สี่คนเพื่อนละคนโคตรเท่ พี่เป็นพี่หงุดหงิดเลยนะไม่อยู่กับสี่คนแล้วกูผมได้ไงก่อน
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
ล่างระเบิดปะไปทันปะ
ล่างระเบิดเราเอากลางเราเอากลางเราเอากลางเลยเราเอากลางเลย
โอเค
กลางกลางกันก็ได้
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม
ได้เหรอได้ก็ได้ โอ้โห
ไม่เป็นไรแค่ขู่
แต่ลึกไปโอ้ยขู่เรื่องเตี๋ยนะ
ไปบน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 
เดี๋ยวพี่ซักกันนี่
สวยพี่สวยสวยสวยตันมัน โอ้ยมันเข้มอ่ะ
โอ้โห เล่นเชิงเล่นเชิงเหรอเล่นยังไงเล่นเชิงแล้วยังไงน้องไม่เคยตายเหรอ
มันมีชั้นเชิง เออ
เอาป้อมมาป้อมป้อม
ไปรับมือความส้นตีนของลีมานานแล้ว
ลีมันบัฟมาแค่2 damage อะทำให้เกมโหดขนาดนี้คิดดูดิ เอาเฮ้ยพี่เจฟ
โอ๊ยกดไม่ทันพี่โดสีสี
ไม่เป็นไรพี่
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
ทีเดียว
โอเคได้กลับได้แล้วกัน
มันปล่อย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 เดี๋ยวลิงตาย <laughs> เราติดรุดมาแล้วเราติดรุดมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาเดดแมนก่อนนะ โอ้ยพี่พีทพี่พีท
เย็ดแม่
ผมขอโทษพี่ ผมไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาสำคัญของพี่นะ
ตาย
มึงทำอะไรยี่เลยล่ะ กูเห็น
เอาปลา
เต็มตาเลย
ออน ไอ้เอ็นจะหมดเลย ไปเอาบูได้นะครับเมื่อกี้
พี่เจมีบูนะพี่ในป่า
มีบัวโอเคโอเคโอเคได้ได้ sorry
ดี
อะ
<laughs>
เอา ไปใส่นะซูช่วยได้บนอ่ะ
ถ้าถามว่าผมเล่นซับยังไงสไตล์ไหนก็สไตล์พี่กี้นะเลี้ยงซับด้วยลำแข้ง
ยัง ADC ได้ลำแข้ง
เลี้ยง ADC ด้วยลำแข้ง โอ้ย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มาแต่ว่าค่อยๆล้างกลับมานะ
ไม่มีเลือดเล่นอะ
ไม่เป็นไรมึงหนีไปเลยก็ได้ใช่ไหมพี่ตาย เมื่อกี้ลิงโดนนะผมเข้าไปช่วยลิงเดี๋ยวผมก็ระเบิดไปยี่ตาด้านกลางไป
โดนเจ็บปวด
พี่ซื้อเวลาให้อยู่ไม่เอา
เราต้องแลกมากับสิ่งที่เราต้องการ
สามตัวแรกหนึ่งป้อมคุ้มไหมเนี่ย
A few moments later.
โอ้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 
โอ้กดพลาดนิดเดียว
สี่ตัว
เซ็ตให้
เปล่าวะ ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไปข้างเลยก็ได้มา
ไปล่าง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 ป่าคอล่างป่าคอล่าง
เออป่าโอ้โหป่ากูอยู่พวก ระยำ
นึกว่าขอใจแรกเบอร์โทรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
อย่าโทษโทษโทษผิดที
<laughs> อยู่ไหนยี่ท่าอยู่ไหนอยู่ไหน
ผิดทีผิดทีโทษ ไม่ฟังดีมาละ
ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนยี่ท่าอยู่ไหน
อยู่
เอ้ยพี่เจฟ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
พี่เจฟ
ไม่ออกไม่ออก เฮ้ยบวกกันอีกแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย โอมาโอมาก็ ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน
ชนให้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 
วิว มีอันติครับอุ้ย
อุ้ยเลนล่าง solo queue อ่ะ
เปล่าอ่ะ เว้ยเปล่าล่อง
โอ้ my god
ขัดงบขัดงบเฮ้ยบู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  เออเราก็มีนี่ว่ะแต่ก็บูบูบูก็ยังไม่มีนี่ว่ะสกิล
แบบเราต้องซ่อนตัวนะเราเป็น
Surprise, motherfucker.
นินจาโอ้พี่เจฟลาก่อน
ช่วยพี่หน่อยเนาะ
มา
ตายแน่
ล็อกให้ละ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 
เออีกแล้วเหรอ
พี่พยายามอย่างมากอ๋อมันเฟดพี่
กูพยายามกูพยายามมานาน
รอดอยู่
โอ้มันกี่อันติลุมผมคนเดียวนะพี่พีทจัดการมันพี่
พี่
เออสวย
เรียบร้อยซีซี
โอ้โห
ตายรอดอยู่ บู
ติดเหลืองไหมเนี่ยพูดอีกเอ้ยมันมาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เช็คมา มาดิมาดิมาดิ
โอ้ย
ล็อกละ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 
เอามึงนี่แหละไม่ต้องเอากัน support
เอามึงนี่แหละมึงไม่ต้องไปไหนแล้วมึงอะ มีอามาแลนก็ตายได้
เออตีไป เอ
เออ มีอามาแลนก็ตายได้
เขาเรียกว่าอะไรนะสูตรของ
ช่วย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 
ชาวว่า ชาวแท้งเอาแท้งมันก่อนจะได้ไม่มีตัวยืน
เออ ผมมาได้นะผมมาได้ถ้ายิเซล่ามันไม่สมัยพลาด
เดี๋ยวดูถูกกูอีกแล้วเหรอเอ็ดวี
สวยนี่กันให้ละ
สวยสวยสวย
เฮ้ยเราจะอันตีป่ะนะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน save buff save buff ไป ทำเลนดีกว่า โอ้โหโว้โว้โว้
ว้าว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 
ไอ้หนุ่มไอ้สัตว์
ช่วย ด้วย
What we just
กูใช้ช่วยอยู่กูบอกให้
say
save buff ไอ้สัตว์
What we just say we save save right
พี่พีชข้าบันเออ
เออ
หนูเราทำงานแล้วทุกคน
หนูออนไลน์แล้ววะ
เออ
อะไร ในบัฟมาสอง damage แล้วล้างไม่เป็นเลือดหนึ่งเลยแล้วมันจะรอด
มึงบอกว่า
ตัวมันสารยำอยู่แล้ว
ตัวมันเกรียนไง ลีซี่มันเก่งอยู่แล้วเว้ยกูไม่เข้าใจมันปั๊บมาทำไมอ่ะ มาถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยพี่พิษ มันเกิดแล้วพี่ มังกรมังกรมังกรอุ้ย
โอ้
เอ้ย พี่เจฟ
มึง ไม่บอกกูเห็น
ยิเซล่ามันไปรุมมึงอ่ะมึงปิดมึงปิดปิงมังกรเกิดมังกรเกิดมังกรเกิด
ถือว่าไอ้นี่มันเสียอันตีไปแล้วมันเป็นแผนของพี่เองอะที่พี่ล่ออันตีเนี่ย
เอ้ยมันเป็นคิดไปแล้วทุกอย่างอยู่ในคำนวณ calculated
เอ้ย เอ้ย ไม่แปลกใจทำไมว่าเดอะเจ็ตด่ากู
<laughs>
<laughs> เล่นซะอย่างเงี้ย
It's calculated
เห็นเอ้ยรีบไปตีหน่อย
ยกสองยกสอง
เตะแม่งตัวถาม
ยก เอาจริงยกเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ
สวยสวยฆ่าได้ฆ่าได้เออ ชนะแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้ลาก ยิงแม่งข้ามัน
เออ
โอ้โห AD ที่เกิดนี่มันดีจริงๆเลยนะ
เอ อไปเอ็นไปเราก็อุ้ย surrender เลย โอมาโอมาก็อด โอ้ <laughs> วันนี้เป็นวันอะไรครับพี่โยนมารู้ไม่โยน
เอ้าพี่เล่นโหดจะตายน้อง โหดไม่โหดอะเต็มใจยอมรับในตัวพี่แล้วนะ